หอมมากเลยนะคะทุกคน จามไปแล้วสองที ใส่ปลาหมึกและกุ้งลงไปผัดกันเลยค่ะ นี่ กุ้งตัวใหญ่นะคะทุกคนดิฉันหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ ผัดกะเพราดิฉันชอบแห้งๆนะคะทุกคน แต่มันมีน้ำเนาะ ปลาหมึกมันก็จะมีน้ำนิดนึงนะ ถ้าเราสะเด็ดน้ำไม่ดีมันก็จะมีน้ำ แต่ดิฉันชอบแห้งๆนะคะทุกคน ใส่ใบกะเพรากับ ถั่วฝักยาวลงไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่เรียบร้อย ผัดกะเพราดิฉันไม่หวานนะคะทุกคนเนาะ รสชาติรสชาติจัดจ้านกลมกล่อมนะ แต่ไม่หวานนะคะทุกคน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ เห็นสีจืดๆแบบนี้แต่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่าเราใช้พริกพริกเขียวเนาะ ไม่ใช่พริกแดง สีก็จะประ